เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ์ จัดกิจกรรม ศึกษาดูงานพลังงานทางเลือก และเยี่ยมชมกิจการของกฟผ.โดยมีนายธนภัทร ฉัตรสุวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์หนึ่ง และนางสาวสงกรานต์ พูลขวัญ หัวหน้ากองสานสัมพันธ์และกิจกรรมชุมชน ฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนอูล่อง จำนวน ยี่สิบห้า ท่านศึกษาดูงาน ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรม เขาพริก ศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ลำตะคอง โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา และอ่างเก็บน้ำตอนบนของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสกล อักษรธนาวัฒน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์ สอง เข้าร่วมงานมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการ ด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ์ ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบระบบบริหาร และการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สู่อาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ ยี่สิบสอง ปีติดต่อกัน ณ ห้องประชุม ชั้นหนึ่ง บริษัทสยามคราฟต์ อุตสาหกรรม จำกัด ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปิติ ประชากุล หัวหน้าแผนกบำรุงรักษาทั่วไป เป็นตัวแทนผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ ร่วมพิธีมอบทุนการศึกษากิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สัญจร โรตารี่เชื่อมสัมพันธ์โลก ให้กับโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก ได้แก่ โรงเรียนบ้านจันเด และโรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยาณ อาคารรันตี
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชวลิต กันคำ ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์ และนายไพฑูรย์ สมบูรณ์ชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์ สอง พร้อมผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงาน มอบเครื่องใช้ไฟฟ้า สนับสนุนกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้รับมอบ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนาพัฒน์ ฉัตรสุวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์หนึ่งนายรักษิต ต้วมศรี หัวหน้ากองบำรุงรักษาโยธา พร้อมด้วยผู้ปฏิบัติงาน ร่วมกับเทศบาลตำบลวังกะ นิคมสหกรณ์ทองผาภูมิ และหน่วยงานราชการ ในอำเภอสังขละบุรี ลงพื้นที่สำรวจและจัดทำแนวเขตแสดงพื้นที่ โดยดำเนินการติดตั้งป้ายเพื่อประชาสัมพันธ์ แนวเขตพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ เพื่อป้องกันการบุกรุกครอบครองและใช้ประโยชน์ รวมถึงเพื่อให้ทางเทศบาลตำบลวังกะ ทราบแนวเขตที่ชัดเจน ในการดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะ พื้นที่เทศบาลตำบลวังกะ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมเกียรติ ลิ้มเทียมเจริญ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดทองผาภูมิ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสร้างสี่พอ สู่หน่วยงานราชการ รวมใจปลูกไม้ผลของดีทองผาภูมิ จัดกิจกรรมโดยสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ มีพันตำรวจเอกมนตรีแตงโต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด เป็นผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ นายธนพัฒน์ ฉัตรสุวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์หนึ่ง พร้อมด้วยผู้ปฏิบัติงาน ร่วมกิจกรรมเพื่อสนองพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธาน ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างแหล่งอาหารที่ยั่งยืนณสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชวลิตกันคำ ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันดินโลก โดยทำกิจกรรมตามหลักทฤษฎีบันได เก้า ขั้น สู่ความพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานงานของพ่อ สร้างฐานสี่พอ โดยมีกิจกรรมหว่านข้าว ปลูกพืชผักสวนครัว ห่มดิน แห้งชามน้ำชาม ณ ศูนย์ศึกษา และพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เขื่อนวชิราลงกรณ์
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนพัฒน์ ฉัตรสุวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์หนึ่ง นายวิมลชัยมงคล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการ พร้อมด้วยผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงาน นำคณะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่รอบเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ศึกษาดูงานเชิงประจักษ์โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ฟังบรรยายการดำเนินงานโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา ฟังบรรยายการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร ฟังบรรยายการดำเนินงานโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์เพื่อให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดำเนินงานของโครงการ ทั้งยังเป็นการเสริมสร้างการยอมรับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ภารกิจของกฟผ.รวมถึงสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกฟผ.
กับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรอบพื้นที่โครงการ